ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะขอมาอัปเดตหน้างานอีกหนึ่งหลังนะครับผมลูกค้า โทรสั่งตรงจากอเมริกามาเลยนะครับผมก็คือสร้างบ้านน็อกดาวน์ในแบบ เอส หนึ่ง นะครับผมแบบ เอส หนึ่ง นะครับสามารถรับชมคลิปตัวเต็มบ้านหลังนี้ได้ที่ YouTube ส.สุนันท์การช่างนะครับผมก็หลังนี้งบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมในนี้ก็คือจะรวมรากฐานทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะอยู่กับทางเราทั้งหมดนะครับตั้งแต่ footing เทเทพื้นนะครับผมจนเสร็จเป็นบ้านทั้งหลังนะครับผมในราคา สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมราคานี้รวมเบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าท่านไหน มีการสร้างนอกสถานที่หรือไกลมากไปอาจจะขอค่าเดินทางเพิ่มเติมเป็นรายเคสไปนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับท่านนี้อยู่ที่อเมริกานะครับผมท่านติดตามมาจากทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ก็ได้ดูทางเพจนะก็เกิดสนใจมากนะครับก็เลยติดต่อมาทางเรานะครับแล้วก็ทำการคุยตกลงเรื่องรายละเอียดวัสดุการก่อสร้างแล้วก็ส่วนต่างๆของตัวบ้านทั้งหมดนะครับก็ตกลงเซ็นสัญญานะครับผมแต่ว่าทางคุณแม่ตุ้ยเนี่ยนะครับผมไม่ไม่ได้เดินทางมาก็คือให้ผมมาคุยกับทางลูกสาวนะครับที่อยู่ที่เมืองไทยแทนนะครับผมก็ก็คือพี่ฝนนะครับก็ติดต่อกันทางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ไปเซ็นสัญญากันที่หน้างานเรียบร้อย ตรงบริเวณตรงนี้นะครับก็คือ ส่วนที่ลูกค้าจะทำการสร้างปลูกบ้านน็อกดาวน์ตรงนี้นะครับซึ่ง ซึ่งจะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนที่คุยกับทางลูกค้ากันหน่อยนะครับ
คือจะเหลือพื้นที่ไว้อ่าเป็นสวนเป็นอะไรต้นไม้ ก่อปูนเข้ามาได้คือบ้านก็หันหน้าออกทางนี้หันหน้าออกทางนู้นนะ
ครับผม
ส่วนส่วนส่วนแนวบ้านมันก็มันกี่ตารางเมตรทั้งหมด
ประมาณสี่เมตรห้าสิบคูณหก
สี่เมตรห้าสิบคูณหกยาวหกใช่ป่ะ
ใช่ครับยาว
มันก็จะเริ่มประมาณนี้แล้ว
ก็ต้องยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็จากนู่นมากว้างนี้ประมาณสี่เมตรห้าสิบ กว้าง กว้างแล้วก็ยาวย าวใช่เพราะว่าหน้าบ้านอยู่ด้านนู้น
อ๋อยาว อ๋อหน้ามาอยู่ด้านนู้นยาวหกเมตร
มันเป็นครึ่งๆครับเพราะว่าเป็นระเบียง
อ๋อ
ระเบียงมันอยู่ด้านข้างแต่หน้าบ้านอยู่ด้านด้านด้านนี้
เออ อ๋อหน้าบ้านอยู่ด้านนู้น
ใช่
อยู่ที่เธอว่าจะจะเริ่มมุมนี้ด้านไหน ประมาณไหน
ก็ขยับไปทางนี้หน่อยไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ต้องกลางมาก
ใช่ใช่ก็ประมาณสัก
ไม่ต้องเขาเนี่ย ไม่ได้นะ
มันจะยื่นยื่นไปอย่างนี้ยื่นไป เนี่ยประมาณเนี้ย เพราะว่าต้องต้องต้องดูแผนว่าอนาคตจะทำอะไรตรงไหนด้วยอะไร
หรืออนาคตไอ้ตรงเนี้ยพี่ก็กะว่า ไอ้ถ้ามีตังก็อาจจะใส่น็อกดาวน์สักหลัง
ครับก็หลังจากที่ได้ดูพื้นที่กันสักพักนะครับก็สรุปกันได้ว่าจะตั้งบ้านตรงบริเวณด้านฝั่งซ้ายหลังของพื้นที่นะครับผมก็คือ ซ้ายหลังของพื้นที่นะครับก็คือที่บ้านหลังจากที่เราหันหน้าเข้าตัวบ้านนะครับก็คือจะอยู่โซนฝั่งซ้ายนะครับผมโซนฝั่งซ้ายของที่นะครับซึ่งผมก็ได้แนะนำว่าให้ห่างจากด้านด้านโฉนดของด้านพื้นที่ด้านข้างออกมานิดนึงเพื่อป้องกันในแนวหลักเขตครับแล้วก็เผื่อที่จะได้ปลูกแนะนำให้ปลูกต้นไม้สูงเพื่อป้องกันแดดเวลาตอนช่วงทิศตะวันตกมันจะซัดเข้าตัวบ้านเต็มๆนะจะทำให้บ้าน ร้อนมากครับก็เลยแนะนำว่าให้ห่างจากต้นไม้ใหญ่สักนิดนึงแล้วก็เพื่อปลูกไม้ใหญ่เพื่อพรางแดดพรางแสงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับคร่าวๆที่เราคุยกันกับทางลูกค้านะครับเป็นภาพถ่ายก็ ก็เก็บบรรยากาศเก็บภาพรวมทั้งหมดนะครับเพื่อเอาไว้ ให้ลูกค้าได้ชมนะครับผมเวลาเราอัพคลิปลง YouTube นะครับผม
แต่ว่าแต่ยังไม่ได้แบบมาทีเดียวดันจนเสร็จ
อ๋อ
ไม่เป็นไรอ่าอ่าก็
มันจะเป็นอย่าง
Overlap
จัดไปก่อน
สามช่วง
อ่าอ่า
เพราะว่าผมบอกแม่ว่าผมผมไม่มาไม่ได้จริงแต่ว่า
อ่าครับครับ
ผมเผื่อชุดช่วงแลบไว้เพราะว่าเผื่อไว้พักอะไรอย่างเงี้ย
งานเยอะงานเยอะ อ่าอ่าอ่า
แม่บอกไม้แม่น่ะโอเคไม้
โอเคโอเค
มันจะเป็นสามช่วง
อ่าก็มาทีเทพื้นก่อนอะไรก่อนแล้วก็นี่
ใช่อาจจะเป็นทำพื้นทำพื้นเสร็จพวกอีกทีก็คือจะมาเป็นพวกงานโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม
แล้วก็งานตกแต่ง
ก็ประมาณระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเดือนเศษๆเนี่ยนะ
จะเป็นสามอย่าง ใช่ใช่เวลาทำงานจริง
อ่า โอเคก็ตามนั้นนะต้นแล้วก็รายละเอียดก็ตามที่ที่คุยไว้แบบบ้านแบบอะไรแบบนั้นนะนะ
ครับผม
แล้วก็สีก็แบบนั้นเลยสีเทาสีอะไรใช่ป่ะอ่าสีแบบที่
สีที่แม่เขาเลือกเลย
อ่า
ที่นั่นน่ะแม่ตุ้ยแม่ตุ๋ยน่ะ
แม่ตุ๋ย
ไอ้ตุ๋ย
<laughs> เขาลืมแม่ตุ้ย นั่นแหละก็ตามนั้น
เขาบอกแม่ไม่ได้อยู่ไทยอ้าวผมก็นึกว่าแม่อยู่ไทยแม่คุยไม่
เขาถูกใจน้องต้นบอกเออคุยพูดจาดีอะไรเงี้ย
ผม ผมก็ยังผมบอกว่าพอดีเขาโทรมาเมื่อกี้ผมไม่รับสายพอดีคุยกับลูกค้าลูกค้าอยู่
แล้วก็อืม
ผมผมเริ่มสงสัยตรงที่ว่าทำไมโทรมาแต่ตอนกลางคืนไม่น่าจะอยู่ไทย
เยอรมันโทรหาผม เออ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ผมว่าเอาชัดเลย
ไม่คุณแม่เขาคุยเองไงว่าเขาต้องการแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอเราไอ้นี่นะเขาไม่ถูกใจของพี่เลยคุยกันตรง
แล้วแล้วเราแบบ
เพราะผมก็นอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ที่ไหนได้เที่ยงคืนที่นี่เที่ยงวันที่นู่น
ๆใช่ เมื่อกี้ก็โทรมาถามคุณก็มาถึงยังบอกใกล้แล้วใกล้แล้ว
อเมริกาบอกโอ้ตกใจเลย
อ่าคนนี้ก็จะเป็นช่างแบงค์นะครับผมช่างแบงค์น้องแบงค์ครับครับผมก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมเวลาที่ทางเราไปติดต่อและก็ดีลงานกับทางลูกค้าก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะครับผมก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าขั้นตอนการที่ผมจะไปติดต่อกับทางลูกค้าจะมีลักษณะคุยอะไรกันเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็ จะรับฟังนะครับว่าลูกค้าต้องการอะไรอยากได้สิ่งไหนแล้วก็จะพยายาม จัดแจงให้ทุกอย่างนะครับถ้าทำได้นะครับก็คือจะทำให้เลยนะครับผมก็หลังจากที่คุยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้เตรียมสัญญา <coughs> ที่เตรียมจากบ้านมาเรียบร้อยนะครับก็ลูกค้าบอกเซ็นเลยนะครับผมแล้วก็โอนมัดจำเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมก็พี่ฝนก็น่ารักมากนะครับผมแล้วก็พี่พี่ผู้ชายทั้งสองคนก็โอเคนะครับผมคุยดีมากเลยนะครับผมก็หลังจากนั้นปุ๊บก็เซ็นสัญญาทันทีเลยนะครับก็ไม่ได้รีรออะไรนะครับเพราะว่า ทางคุณแม่ตุ้ยเนี่ยคือเขาได้สแกนผมไว้สักพักใหญ่แล้วนะครับผมเขาบอกโอเคต้องเป็นช่างต้นเท่านั้นนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับขนาดแม่อยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกายังให้ความไว้วางใจกับทีมงานสอสุนันท์การช่างนะครับผมถ้ายังไงต้องฝากขอขอบคุณแม่ตุ้ยด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปด้วยให้แม่ดูหน่อยว่าต้นตัวจริงหล่อแค่ไหน <laughs>
ค่ะ เห็นตัวจริงแล้วนะคะแม่
เฮ้ยดีอย่างเงี้ยดีแบบเออพี่น้องช่วยกันช่วยเหลือกันดี
มันมันคุม process ง่ายพี่
เออใช่
อันนี้จะเป็น อันนี้ผมให้เป็นชุดอันนี้คือลายเซ็นเองตามทางบริษัท
ได้ โอเค
แล้วก็รายละเอียด
อันนี้พี่ไม่ต้องเซ็นก็ได้
อันนี้ผมให้ไว้ชุดหนึ่งอันนี้ลักษณะของตัวบ้าน บ้านจะตรงเดินออกมาอย่างนี้เลยตรง
เขาสอนเลขอย่างเดียวแนวหลักเพจให้ตรงอย่าไปล้ำเส้น